วันนี้นายพลพงษ์วังแพนอธิบดีกรมอาเซียนได้บรรยายสรุปผลการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประธานอาเซียนปีหน้า ก็ มีดำริที่จะจัด
ระบุว่าแม้หลายประเทศจะมีความกังวลและไม่สบายใจต่อมาตรการภาษีแต่ในที่ประชุมไม่มีการแสดงออกโดยตรงต่อมาตรการดังกล่าว
กิจกรรมที่จะรันเวย์ของรัฐมนตรี เข้าไปแล้ว ไม่มาเข้าร่วม ลงนามใน ในแพท
ประเทศสมาชิกยังคงยึดมั่นในระบบการค้าพหุภาคีกฎหมายระหว่างประเทศและความร่วมมือในกรอบขององค์การการค้าโลก
ยังยังไม่มีการลงนามนะครับนั่นก็คือ การค้าโดยเฉพาะ ในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล
สะท้อนถึงบทบาทของอาเซียนในฐานะแกนกลางของภูมิภาค
นะครับ
ร่วมกันรับมือกับปัญหาท้าทายต่างๆและเป็นเวทีกลาง
ประเทศคู่เจรจา
ในการเชื่อมโยง
And now the ASEAN way, right hand over the left
ประเทศสมาชิก กับภาคีภายนอกด้วย
in three.
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญเนื่องจากว่าผู้นำอาเซียนเนี่ยเพิ่งจะรับรองวิสัยทัศน์ฉบับใหม่นะครับ อาเซียน Community Vision สองพันสี่สิบห้า เป็นวิสัยทัศน์ ยี่สิบ ปีนะครับ มองไปข้างหน้า ยี่สิบ ปีนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนกันต่อไปนะครับอีกประการหนึ่งก็เป็นเรื่องของการรวมตัวทางเศรษฐกิจนะครับ ให้มีความเข้มแข็งขึ้น แน่นแฟ้นขึ้น เราจะใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ กลไกมาตรการทางการค้าต่างๆเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ โดยเฉพาะการรวมตัวของทางเศรษฐกิจการค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอง
อีกประเด็นที่ไทยและประเทศสมาชิกให้ความสนใจก็คือการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงทางไซเบอร์และศูนย์ call center ผิดกฎหมายซึ่งกลายเป็นภัยคุกคามระดับภูมิภาคนะครับสหรัฐเสนอให้มีถ้อยแถลงร่วมว่าด้วยความร่วมมือด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ภายใต้กรอบการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกซึ่งคาดว่าจะได้รับการรับรองในการประชุมเดือนตุลาคมนี้เพื่อยกระดับการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์สำหรับความไม่สงบในเมียนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนยังคงหารือกันภายใต้ฉันทามติ ห้า ข้อ ย้ำถึงความจำเป็นในการสร้างพื้นที่สำหรับการพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อาเซียนกำลังพิจารณาขยายวาระการดำรงตำแหน่งผู้แทนพิเศษอาเซียนด้านเมียนมาให้ยาวนานขึ้น เพื่อให้การทำงานเกิดความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังเห็นด้วยให้รัฐมนตรีต่างประเทศจากมาเลเซียไทยและฟิลิปปินส์เตรียมเดินทางเยือนเมียนมาอีกครั้งเพื่อประเมินสถานการณ์ด้านมนุษยธรรม การเยือนในครั้งนี้คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนสิงหาคมนะครับหลังจากต้องเลื่อนจากช่วงก่อนการประชุมที่ผ่านมา อธิบดีกรมอาเซียนยังยืนยันนะครับว่าติมอร์เลสเตจะเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนอย่างเป็นทางการเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด ในการประชุมสุดยอดอาเซียนช่วงเดือนตุลาคมนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรายงานว่าเมียนมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับจุดยืนทางการเมืองของติมอร์เลสเตแต่ที่ประชุมก็เน้นว่าประเด็นนี้เป็นความรับผิดชอบของประธานอาเซียนในการประสานให้ทั้งสองฝ่ายสามารถพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อให้การรับสมาชิกใหม่เป็นไปตามที่ผู้นำได้ประกาศเอาไว้แล้วครับ
And over the next